สวยจริงๆเลยแม่คุณแจ็คกี้ชาเคอลีนนะครับอัพรูปลง IG จำนวน 3 รูปภาพด้วยกัน ซึ่งโพสต์นี้เนี่ยเจ้าตัวแต่งเนื้อแต่งตัวแต่งหน้าทำผมคือสวยสุดๆเลย ในส่วนของแคปชั่นนะครับสาวแจ็คกี้ชาเคอลีนเนี่ยเจ้าตัวนะครับยังให้แคปชั่นโพสต์นี้ของตัวเองด้วยนะครับว่า มองซ้าย มองขวาได้ แต่อย่ามองข้ามนะ ก็คือแคปชั่นสายอ่อยมากๆเลย ในส่วนของคอมเมนต์นะครับก็มีชาวเน็ตมากมายเลย เข้ามาคอมเมนต์เพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวยขนาดนี้ใครมันจะไปมองข้ามได้ พี่แจ็คกี้เก็บปีกไว้ที่ไหนคะ สวยมากครับเหมือนนางฟ้าเลย มองข้ามไม่ได้เลย ตุ๊กตาบาร์บี้ในร่างมนุษย์ มองข้ามไม่ได้จริงๆค่ะ สวยมาก สวยจึ้งสวยเกินต้านสวยมาก สวยอย่างบาร์บี้สวยมาก ก็คือคอมเมนต์นะครับจากที่เรานั่งอ่านมาอะนะจ๊ะ ก็มีคอมเมนต์จากเหล่าแฟนคลับชาวเน็ตเนี่ย คอมเมนต์ว่าสวยจำนวนมากเลยครับ ก็เอาเป็นว่าโพสต์นี้ของสาวแจ็คกี้ชาเคอลีน สวยจริงๆจ้า